ส่องโปรไฟล์หรูมารีเบิร์นเนอร์ดีกรีลูกสาวนักการทูตเยอรมันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวเกือบทุกวันเลยนะคะ กับประเด็นเรื่องความรักของนางเอกสาวมารีเบิร์นเนอร์ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์เคลียร์ประเด็นข่าวลือต่างๆ ผ่านอินสตาแกรมของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยโพสต์ของเธอนั้นระบุแคปชั่นว่า ไม่มีมือที่ 3 ไม่มีผู้หญิงอีกคนค่ะ ทุกครั้งที่เจอคุณพ่อคุณแม่พี่กัน ก็รู้สึกอบอุ่นเสมอ เป็นครอบครัวที่น่ารัก ครอบครัวที่มีแต่ความอบอุ่น พ่อแม่ทุกคนรักลูก ลูกทุกคนรักพ่อแม่ ไม่มีใครหวังร้ายต่อใครคำวิจารณ์แรงๆที่เกิดขึ้น มันไม่ได้มีผลดีต่อใคร อยากให้กำลังใจใครให้ได้ค่ะ แต่การทำให้คนใดคนหนึ่งหมดกำลังใจ ไม่ได้ช่วยสร้างกำลังใจให้อีกคนค่ะ พร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณที่เข้าใจนะคะ ติดอิโมจิยกมือไหว้แล้วก็หัวใจสีแดง มีคอมเมนต์ให้กำลังใจจากแฟนๆมากมายเลยค่ะ สำหรับสาวมารีนะคะ เธอโด่งดังมาจากบทนางร้ายสุดแซ่บอย่างกัญญาค่ะ เป็นน้องเมียที่มาพร้อมกับความต้องการจะเป็นเมียน้อยสามีของพี่สาวค่ะ ประกบกับนักแสดงชื่อดังมากมาย ทั้งป้องณวัฒน์ บีน้ำทิพย์ แล้วก็ฟิล์มธนภัทรซึ่งภาพลักษณ์ของสาวมารีนั้นก็เป็นผู้หญิงแซ่บๆ จึงทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ มารีเบิร์นเนอร์นะคะ เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พศ 2535 ค่ะ ที่ประเทศเยอรมัน เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันค่ะ เป็นบุตรของมันเฟรดเบิร์นเนอร์ และก็เฉิดฉายแสงจันทร์ค่ะ มีพี่ชายหนึ่งคน ชื่อซิมอนเบิร์นเนอร์ คุณพ่อของเธอเป็นทูตวัฒนธรรมของเยอรมนี มารีจึงได้เดินทางไปอาศัยอยู่ในหลายประเทศ เมื่อคุณพ่อเกษียณตอนเธออายุ 10 ปี จึงได้ย้ายมาอยู่ประเทศไทยอย่างถาวรค่ะ ปัจจุบันนะคะ มารีก็กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นอุดมศึกษา คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล หลักสูตรนานาชาติ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ มารีก็ได้ศึกษาที่คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ซึ่งรู้ประวัติของเธอแล้วก็ยิ่งหลงรักเธอใช่ไหมล่ะคะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ